สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่หมอดูประจำตัวคุณ Tiny Milly ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงกันนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ มาดูกันนะคะว่าดวงของคุณในเรื่องความรักเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะเร็วๆนี้ลี่ก็จะทำเป็นคอนเทนต์ใหม่ๆนะ เกี่ยวกับเรื่องทั่วไปนะนะรีวงรีวิวต่างๆนะคาเฟ่ท่องเที่ยวตามสไตล์ของลี่นะคะ ใครที่ ชอบกันก็อย่าลืมติดตามนะ เป็นกำลังใจให้หมอมิลลี่ด้วยนะคะเอาล่ะวันนี้มาดูกันสำหรับใครที่เกิดในวันอาทิตย์ ดวงของคุณในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะเอาล่ะเริ่มกันที่ความรักขอ energy ไพ่ใบแรกของคุณค่ะ เปิดมาด้วยไพ่ The Fool เลยนะ แปลว่าในเดือนนี้นะ คุณอาจจะไม่ค่อยอยากทำอะไรเท่าไหร่นะ energy ใบนี้มันเหมือนกับเป็นแบบล่องลอยนิดนึงนะ จะ feel แบบก็ไม่ได้อยากมีแฟนขนาดนั้น อยากจะแบบลันลาซะมากกว่านะอะดูแล้วเนี่ย energy ความลันลานี้เนี่ยก็อาจจะเป็นของคุณในเดือนนี้นะ ประมาณว่าไม่ได้อยากมีความสัมพันธ์กับใครจริงจัง แต่อยากจะแบบสนุกสนุกขำๆไปเรื่อยเปื่อยนะ เป็นความรู้สึกว่าเป็น energy ที่บอกบอกว่าคุณอยากจะ chill out กับตัวเอง คุณไม่ได้อยากจะมีใครเป็นจริงเป็นจัง คุณแบบอยากจะอยู่ง่ายๆเรียบร้อยเงียบเรียบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอ energy ไพ่ใบต่อไปหน่อยนะ ขอใบต่อไปหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะคะ โอเค ทีนี้ดูหน่อยว่าในตอนนี้นะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนหน้ากันบ้าง The Sun ว้าวนะ Nine of Pentacles อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนหน้ากันบ้าง ทำไมเป็นไพ่เงินขึ้นมาหมดเลย หรือว่าเดือนหน้าจะมีการทำธุรกิจหรืออะไรหรือเปล่า แปลว่าแม้ว่าเท่าที่ดูเนี่ยนะ energy ขึ้นมาแบบนี้นี่แปลว่าถึงแม้ว่าดวงของคุณเนี่ยนะ ความรักจะไม่เด่นแต่การเงินน่าจะปังนะ เพราะฉะนั้นใครที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะโอ้นะ ไม่อะไรก็เรียกอะไรโสดแต่รวยมากอย่างเงี้ยเหรอสวยโสดแต่รวยมากนะคะวิดูแล้วเนี่ยคือ energy ไพ่การเงินขึ้นมาขนาดนี้นะ ดวงของคุณเนี่ยมีโชคลาภในด้านการเงินเป็นอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวิดูแล้วเนี่ยคือเอ่อ happy แน่นอนนะในเรื่องการงงการเงินต่างๆนะคะ ทีนี้ไปดูจากไพ่ทั้งหมดเลยเนี่ยต้องบอกก่อนว่าให้ย้อนกลับมาดูในเรื่องความรัก มันเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้นะถ้าเกิดว่าคุณมีคนในใจหรืออะไรแบบนี้นะ มันเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้หรือว่าในเดือนนี้ที่มันจะกำลังเกิดขึ้น เหมือนคุณวิ่งตามความรักใครสักคนหนึ่งอยู่อะเหมือนคุณพยายามเพื่อที่จะรักใครสักคนหนึ่งอยู่ แล้วมันไม่ได้ส่งผลแบบว่า เหมือนกับความพยายามของคุณมันไม่ได้ชัดเจนว่าเออจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นหรือว่าคุณพยายามแล้วเขาไม่รักคุณตอบ หรือคุณพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดแล้ว แต่ว่ามันไม่มีผลดีอะไรเกิดขึ้นไพ่มันเลยขึ้นมาว่าใน energy ทั้งหมดเนี่ยไพ่มันเลยขึ้นมาอย่างชัดเจนว่า ความพยายามของคุณมันเหมือนมันหมดลงในเดือนนี้อ่ะมันเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้คุณเพื่อคุณได้พยายามเต็มที่แล้วกับความสัมพันธ์นี้ คุณได้ลองผิดลองถูกหลาย ๆ อย่าง แล้วคุณรู้สึกว่าไฟของคุณมันหมดแล้วนะ มันเหมือนกับตอนนี้คุณอยากจะรักตัวเอง คุณอยากจะโฟกัสตัวเองเพราะคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณได้พยายามเพื่อเขาคนนี้มามากพอแล้ว แล้วมันมันเลยขึ้นมาว่าคุณค่อนข้างเหนื่อยนะนะ มัน ทีนี้ถ้าวิดูเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่ดูอยู่ตอนนี้โสดนะ ในเดือนหน้าเนี่ยมันก็เหมือนจะมีคนเข้ามา แต่มันไม่ใช่คนที่ความสัมพันธ์จริงจังจริงใจอะไรขนาดนั้น แล้วตัวคุณก็อาจจะเพิ่งแบบยังเจ็บจากความรักมา คุณก็ไม่ได้พร้อมจะมีใครขนาดนั้น เพราะฉะนั้นถ้าดูจากไพ่ทั้งหมดเลยก็คือ ในเดือนหน้าเนี่ยแม้จะมีคนเข้ามาก็ยังดูเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เพราะว่าตัวคุณก็ไม่ได้อยากจะโฟกัสอะไรขนาดนั้น มันเหมือนกับมีรักแล้วคุณเหนื่อยอะนะคุณก็เลยไม่ได้อยากจะมีใครเข้ามาขนาดนั้น อาจจะมีคนเข้ามาคุยเล่นๆขำๆค่ะ แต่คนที่จะอยู่ด้วยกันแบบจริง ๆ จังๆนานๆนี่ไม่น่าจะมี แล้วมันเหมือนกับความสัมพันธ์ที่คุณพยายามก่อนหน้านี้มันก็เหนื่อย ถ้าเกิดว่าใครมีคู่หรือมีคนคุยอยู่เนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณกับคู่แล้วก็คนคุยของคุณเนี่ย อาจจะเจอเจรจาสื่อสารกันน้อยลงนะ มันเหมือนกับว่ามันเหมือนกับคุณอยากจะรักตัวเองอะนะไพ่มันขึ้นมาว่าคุณรู้สึกเหนื่อยคุณอยากจะเฟดเพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกๆความสัมพันธ์เนี่ยในเดือนพฤษภาเนี่ยมันเป็นเดือนที่คุณอยากจะอยู่กับตัวเองมากกว่าที่จะจริงจังหรือว่ามากกว่าที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครนะคะ ขอดูไพ่สรุปหน่อยซิทุกๆความสัมพันธ์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะ มันจะไปใน way ไหนนะ Six of Cups ยังคงย่ำอยู่กับที่นะเพราะลี่มองว่า Six of Cups Two of Swords Three of เอ่อ Three of Cups ขึ้นมาจริงๆก็เป็นไพ่ดีนั่นแหละ แต่ถ้าวิดูแล้วเนี่ยหลาย ๆ อย่าง ถ้าเกิดว่ามันเหมือนกับความสัมพันธ์เก่าๆ รักเก่าๆ มันยังวนเวียนเข้ามาในความรู้สึกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะถ้าวิดูเนี่ยสิ่งที่คุณพยายามเนี่ยจะส่งผลสำเร็จไหม อยู่ที่ตัวคุณเพราะลี่รู้สึกว่า energy ของคุณในเดือนพฤษภาคมเนี้ยมันถดถอยมากเหมือนคุณอยากจะโฟกัสกับตัวเองซะมากกว่าที่จะไปโฟกัสกับคนอื่น เพราะฉะนั้นคำแนะนำนะคะ ใครที่โสดเลยนะคนโสดสนิทมีเกณฑ์มีคนเข้ามาแต่อาจจะยังไม่ได้มีความสัมพันธ์จริงจังจริงใจมากคงต้องรอกันอีกสักเดือนสองเดือนถึงจะไปทิศทางที่ดีขึ้น ใครรอแฟนเก่าอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาพูดคุยวนเวียนกันแต่เหมือนเหมือนคุณจะไม่เอาเขาแล้วอ่ะมันเหมือนกับ energy ขึ้นมาว่าคุณจะไม่ได้จริงจังกับเขาขนาดนั้นแล้วคุณไม่อยากเอาเขาแล้วเพราะคุณจะมีทางเลือกใหม่ๆในชีวิตนะใครที่แบบว่าแอบชอบเป็นคนคุยกัน มันเหมือนกับว่าคุณก็ไม่ได้ชอบเขาขนาดนั้นแล้ว คุณไม่ได้อินกับเขาขนาดนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเออเวว่าคุณจะเข้าไปหาเขาเต็มตัวเนี่ยก็คงจะยากนะ ส่วนใครมีคงมีคู่อยู่ มันก็เหมือนกับว่าช่วงนี้จะโฟกัสแต่เรื่องของตัวเองกันซะมากกว่า เดือนพฤษภาคมนี่ก็เติมความหวานให้กันหน่อยนะ เพราะว่าถ้าวิดูแล้วมันเหมือนกับต่างฝ่ายต่างทำงานไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะอ่ะมาดูนะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมไหมนะคะ Whisper of Love นะคำแนะนำทางด้านความรักจากไพ่นะคะ ขึ้นมาเป็น Miracle and blessings everything has its gift นะคะ อาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าได้หมดหวังจงมีความหวังอยู่เสมอ อันนี้คือสิ่งที่ขึ้นมาในไพ่ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณอีกไหม ขอดูหน่อย นะ simple acts of kindness นะคะ ความใจดีความมีเมตตานะ พยายามแสดงออกทางด้านความรักเยอะๆนะ พยายามแคร์คนรอบข้างเยอะๆนะ พยายามใส่ใจคนรอบข้างเยอะๆ และนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณ ใบสุดท้ายนะ focus on love นะคะ ให้ความสำคัญกับเรื่องความรักหน่อย รู้แหละว่าคุณอยากจะปรับโฟกัสมาให้ความสำคัญกับตัวเอง แต่ว่าเดือนนี้อย่างไรก็ดีถ้ามีคนในใจหรือว่ามีคนที่คุณสนใจอยู่ก็อย่าเพิ่งหมดหวังในรักนะ ให้ความสำคัญกับเขานิดนึงนะจ๊ะเอาล่ะ มาดูกันว่า energy match นะ Zodiac match ของเรานะ คนเกิดราศีอะไรจะเข้ามาหาคุณในเดือนนี้นะคะ ซึ่งไพ่อาจจะบอกเป็นราศีของคุณ ราศีของคุณที่ชอบ ราศีแฟนเก่าใดๆก็แล้วแต่มาดูกันนะว่า Zodiac ที่ match กับคุณในเดือนนี้จะเป็นคนราศีอะไร ใบแรกค่ะ สิงห์ ใบแรกสิงห์ ใบที่สองค่ะ ตุล นะคะ ใบที่สามค่ะ เมถุน และใบสุดท้ายค่ะ มังกร โอเคราศีราศีนี้ก็มาดูกันมีราศีของคนที่คุณแอบรักแอบชอบอยู่หรือเปล่านะคะอ่ะก็วันนี้นะคะ การดูดวงของเดือนพฤษภาคมก็ประมาณนี้ขอบคุณที่มาติดตามกัน ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักไลน์มาคุยกันได้นะจ๊ะ วันนี้มิลลี่ขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ